ครับผมบุญชัยสองวีครับ
วันนี้เราเจอกับพลอยรุ่งเพชรนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ด
ว่าเช้ามาเป็นไงมั่ง
พอดีเลยครับ
เป๊ะเลยไปซ้อมอยู่ที่
อยู่สองวีครับ
กี่วันได้รอบนี้
สองอาทิตย์
ตอนนี้เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ
หกสิบกว่าไฟครับ
หกสิบสามไฟต์หลังเนี่ยส่วนตอนนี้เราชนะมากี่ไฟต์ติดละ
เราชนะชนะมาเพิ่งมาแพ้ครับ
แพ้ทั้งหมดตั้งกี่ไฟต์ที่ที่ที่ทำมา
สิบครับ
สิบแล้วก็มาสะดุดหนึ่งครั้งนะเราล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบเจ็ด ครับ
คุมไหม
ไม่ถูกครับปล่อยมา
เราฝีมือหรือยังไง
เราบูรุดัน
ผู้ดูดันเจอฝีมือหน่อยวันนี้นะเห็นเห็นเคยเห็นเคยเคยชกกับลุงเพชรไหม
ครับ ไม่เคย
ไม่เคยเห็นในคลิปก็ไหมเขาว่าเพชรยังไงสไตล์ไง
เคยครับ
ฝีมือนะเราต้องใช้ พละกำลังที่เรามีอยู่เนี่ยเดินบทเดินบี้พอลุงเพชรวันนี้อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ใช่ผมครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเด็กชัยภูมิ
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยครับผมเย็นนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับผมพลเพชรเงาะบางกะปิครับ
วันนี้เราเจอกับบุญชัยนะ
ใช่ครับ
เหมือนยกมาทั้งคู่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับปล่อยมา
ล่าล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดต่อยร้อยสิบสองครับ
พอเรานี่ร้อยสิบสองเดือนสามมานะเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ครับผม ซ้อมอยู่สอสมัยครับ
กี่วัน
ก็ซ้อมได้เกือบเดือนครับ
เราก็ฝีมือนะ
ใช่ครับ
วันนี้เจอบุญชัยนี่มันเดินแน่แหละ
ใช่ครับ
เรี่ยวแรงวันนี้เป็นไงมั่งการฟิตซ้อม
ก็กลับมาได้สามสี่ไฟต์แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มดีขึ้นนะสาม
จากไฟต์ที่แล้ว
สามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยสิบสองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ร้อยสิบเจ็ด
ใช่ครับ
มาพอดีเลยเมื่อกี้
ใช่ครับ
นะฮะเอาเราเป็นมวยประเภทฝีมือ
ใช่ครับ
อ่ะเราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วตอนนี้
มาลอยไฟได้ครับ
คุมไหมรอบนี้
ไฟต์นี้ครับ
คุมไหม
ก็ไม่ได้อะไรครับ
กิโล
ก็โลนิดๆครับ
น้ำหนักบ่อยๆทีนึง
น้ำหนักไปปล่อยประมาณห้าสิบห้าครับ
เด็กจาก
ยโสธรครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์ในคู่เอกช่วงสอง
ก็ฝากแฟนคลับแฟนมวยทั่วประเทศช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผม